Infinix Zero ยี่สิบ ราคาพิเศษเพียงแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรศัพท์มือถือกล้องหน้า หกสิบ ล้านพิกเซล โอ ไอ เอส รุ่นแรกของโลกเลยทีเดียว พร้อมกับชิปเซ็ต Helio จี เก้าสิบเก้า และกล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Infinix Zero ห้า จี สองพันยี่สิบสาม ครบเครื่องด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ห้า จี หน้าจอลื่นไหล Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับกล้องความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Infinix Zero ยี่สิบ ราคาพิเศษเริ่มต้นที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรศัพท์มือถือกล้องหน้า หกสิบ ล้านพิกเซล โอ ไอ เอส รุ่นแรกของโลก พลังชิปเซ็ต Helio จี เก้าสิบเก้า และกล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ล่าสุดทาง Infinix ประเทศไทยได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือตระกูล Zero อย่าง Infinix Zero ยี่สิบ อย่างเป็นทางการ กับราคาเพียงแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งอัดแน่นด้วยคุณภาพที่เยอะมากในสโลแกน Capture Your Own Story from Zero ยี่สิบ นะครับ ชูโรงเรื่องกล้องหน้าความละเอียด หกสิบ ล้านพิกเซล และ โอ ไอ เอส กันสั่นรุ่นแรกของโลกครับ ตอบโจทย์สาย vlog แหละเต็มรูปแบบเลยทีเดียวนะครับ และชิปเซตที่ใช้เป็นชิปเซต gaming จาก MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ เป็นเทคโนโลยี หก นาโนเมตร และกล้องหลังที่เป็น Ultra Resolution หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล บนดีไซน์ที่ดูพรีเมียมมากขึ้นแหละ เป็นแบบ Double Loop นะครับ ที่มีหน้าจอไร้ขอบ เก้าสิบ เฮิรตซ์ Cinematic AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ ใช้งานได้ยาวนานด้วยแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และชาร์จเร็วที่ สี่สิบห้า วัตต์ด้วย Infinix Zero ยี่สิบ มีเลือกสามสีครับ ได้แก่ Deep Green นะ Red Glow นะครับ และ Green Fantasy นะครับ ในราคาเริ่มต้นเนี่ย แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมโปรโมชั่น Flash Sale เหลือเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถรับส่วนลดได้นะครับ จาก Infinix หน้าร้านเนี่ยเหลือ สองร้อย บาทด้วย เหลือเพียงแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมกับเครื่องชั่งน้ำหนัก Infinix อีก หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจก็สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับ และจากเมื่อปีที่แล้วนะครับ Infinix เนี่ยได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ ห้า จี รุ่นแรกของทางค่ายให้เราได้เห็นกัน ล่าสุดก็ได้มีรุ่นต่อยอดมานะครับ ก็คือ Infinix Zero ห้า จี สองพันยี่สิบสาม เพิ่มเติมอีกหนึ่งรุ่นด้วยสำหรับ Infinix Zero ห้า จี สองพันยี่สิบสาม จะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอแสดงผล ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด Full เอช ดี Plus ที่มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ห้า จี ทำงานควบคู่กับ RAM แปด กิก รอบหน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก ทั้งยังมีแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว สามสิบสาม วัตต์อีกด้วย ด้านการถ่ายภาพครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังความจุนะครับ ให้มาถึง สาม ตัวด้วยกันเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล ไมโคร สอง ล้านพิกเซล และกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล สำหรับตัว Infinix Zero ห้า จี สองพันยี่สิบสาม นั้นมีการเปิดทั้งหมดเนี่ยสามเฉดสีด้วยกันได้แก่สีดำ สีส้ม และก็สีขาวครับ โดยในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีการประกาศราคาออกมาให้เราได้ทราบนะครับ คราวนี้ต้องรอเพิ่มเติมจาก Infinix ประเทศไทยนิดนึงว่าเอาเข้ามาขายในช่วงเวลาใด สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย